เรื่องลับมาก
No censor.
คุณยะ พี่ขอคำแนะนำคุณยะสักข้อสองข้ออยากให้รัฐบาลทำอะไร
จะจัดเอ่ออีวงอีเวนต์จัดสัมมนาจัดเอ่ออะไรก็ได้เอารัฐบาลมาสัญจรที่จังหวัดระยองก็ได้นะคะหรือว่าจะจัดมหกรรมอะไรก็ได้อ่า
อ่ะ รัฐบาลคงฟังอยู่นะคะ คุณหนิงขาในฐานะเป็นนักดนตรี
ค่ะ ค่ะ
อาชีพดนตรีกับการแก้ไขระยองครั้งนี้ลองเอามาผูกเข้าด้วยกันหน่อยสิคะ
ทำ music festival อะไรก็ได้ค่ะอ่า
เอ อแมน
music ทำอะไรที่มันสนุกสนุกทำให้แบบว่าดึงคนเข้ามา อาจจะมีแบบว่าอ่ามีคอรมอสัญจรด้วย แล้วก็แบบ
อือฮึ
เข้าร่วมอีเวนต์ด้วยนะคะ
อือฮึ
อ่าแต่ว่าอาจจะต้องอยู่ในแบบเอ่อการทำอีเวนต์คอนเสิร์ตแบบ มี social distancing นิดนึงอ่ามันจะได้รู้สึกว่าทุกคน
อ่าอ่าต้องมีนะ อย่าไปยืนเนี่ย
ไม่มีความเสี่ยงอ่านะคะ
อ่า
ก็จะได้ให้ให้ให้ระยองเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วย แล้วทุกคนก็ไม่มีความเสี่ยงทุกคนมีความสุขด้วยค่ะ
อ่ะตอนนี้นายกก็ลงพื้นที่แล้วไปพูดไปคุยกับคนแล้วยังยืนยันความคิดที่จะให้นายกลาออกอยู่ไหมคะ
ค่ะ ทีนี้เนี่ยเมื่อวานลงพื้นที่เนี่ย เราก็หวังว่านายกจะพูดอะไรกับเราบ้าง อันนี้ความความความหวังของหนิงนะคะ แต่เมื่อวานนี้เราลองถามหรือว่าเราลองพูดลองลองพูดอะไรบางอย่างกับนายกแล้วอะ สิ่งที่ นายกตอบเราคือ มาจากไหนอะ แล้วท่านก็เดินปุ๊บไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่ยะ
แต่ในรูปในในในข่าวท่านก็หยุดคุยกับคนหลายคนนะ
อ่าเรามีคลิปอยู่ค่ะ ตอนที่พี่ยะถามว่าคือตอนนี้เราถูกสังคมของต่างจังหวัดอื่นเนี่ยเขาเบลมว่าคนระยองเนี่ยติดเชื้อโควิด การที่เราจะเดินทางไปที่จังหวัดอื่นเนี่ยคนระยองต้องกักตัว สิบสี่ วัน
อือฮึ
ซึ่ง เรายังไม่ได้ติดเชื้อเลย อันนี้คือเขามาเขามาเดินเฉยๆ การที่จะรู้ว่ามีใครติดเชื้อเนี่ยเราต้องรอ สิบสี่ วัน ระยองถึงจะพ้นมลทินถูกไหมคะ ทีนี้เนี่ยเราก็ถามท่านนายกว่าจังหวัดอื่นเนี่ยเขาบอกว่าคนระยองเนี่ยไปแล้วต้องกักตัว สิบสี่ วัน วันนี้ท่านนายกมาระยองเนี่ยกลับกรุงเทพไปท่านจะกักตัวไหม สิบสี่ วัน
อ่ะก็ต้องดูรอดูกันต่อไปใช่ไหม
ท่านนายกไม่ตอบค่ะ ถามว่า
ถาม
ใครอะมาจากไหน
ใครมาจากไหน
มาจากไหนอะพี่ยาก็บอกว่าคนระยองค่ะ แล้วท่านก็เดินไปเลยค่ะ ก็เลยอ้าว ตกลงกักตัวไหมคะ
ทีนี้มันก็มีภาพสองภาพที่มันแย้งกันอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
หนูบอกท่านไม่คุยด้วยแต่ภาพที่ท่านคุยกับคนอื่นมันก็ปรากฏนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ แต่ว่าคำถามที่เราอยากจะถามอะค่ะ มันไม่ได้คำตอบไงค่ะ
อ่าทีนี้ตอนนี้คุณสาธิตเขาก็ออกมาแล้วไม่ใช่เหรอว่าไม่ต้องกักตัวแล้ว
ก็บางทีเราก็อยากฟังจากปากท่านนายก
เอาตายแล้วทำไมอ่ะทำไมหนูต้องไปบังคับให้นายกท่านพูดในเมื่อคุณสาธิตพูดที่หนูไม่เชื่อเลยคนระยองด้วยกันน่ะ
ก็นายกมาแล้วค่ะ เราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติว่าผู้นำประเทศเนี่ยเอ่อเป็นพูดเนี่ยน่าจะเป็นการตอกย้ำความมั่นใจให้กับคนทั้งประเทศมากกว่า
โอ้อะ เอาละค่ะช่วงนี้เราจะคุยกับคุณปรินานะคะสวัสดีค่ะเอ๋ขา
สวัสดีค่ะอาจารย์
เอ๋มองสถานการณ์ที่ระยองยังไงคะ
มองว่าก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนชาวระยองนะคะ
แต่คนระยองเขาโกรธนายกมากนะ
คนระยองหรือคนที่ที่ที่อ้างว่าเป็นตัวแทนของคนระยองกันแน่คะ เพราะว่าเท่าที่ภาพที่เราเห็นเมื่อวานนี้จากสื่อมวลชนต่างๆเนี่ยท่านนายกก็ลงพื้นที่มีประชาชนมารอรับเยอะ ตะโกนเรียกหานายก ตะโกนขอถ่ายรูปกับนายก แล้วก็ขอหวยกับนายกด้วยนะคะ
ทีนี้คนระยองเนี่ยเขากลัวว่ามันจะมีผลกระทบกับเขาไปไหนมาไหนไม่ได้คนไม่ไประยอง อันนี้เนี่ยเอ๋คิดว่ารัฐบาลจะมีวิธีการอะไรหรือเปล่าคะ
ค่ะ รัฐบาลต้องสร้างความเชื่อมั่นนะคะ เพราะว่าวันนี้ จาก บรรยากาศที่มีทหารอียิปต์ที่เป็นคนเลวดื้อด้านเนี่ยไม่ทำตามมาตรการของประเทศเรา แล้วก็แอบหนีเข้ามาเที่ยวที่จังหวัดระยอง ในในบริเวณจังหวัดระยองส่งผลกระทบกับความ
ค่ะ ค่ะ
หวาดกลัว เกิดความหวาดกลัวผวาของพี่น้องประชาชนก็ต้องเรียกความมั่นใจคืนนะคะให้กำลังใจก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ
ค่ะ เมื่อมีเสียงเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกนะคะ ถ้าเอ๋เป็นโฆษกเนี่ยจะพูดจายังไงกับการที่มีคนเรียกร้องให้นายกลาออกคะ
ในฐานะ ประชาชนแล้วกันนะคะ
ค่ะ
คือ การเรียกร้องเนี่ยนะคะ มันเป็นกลุ่มเดิมๆ กลุ่มเดียวกันนะคะ วันนี้ทุกคนเห็นแล้วว่านายกทำงานหนักมาก ท่านไม่มีวันหยุดเลยนะคะ แล้วท่านก็พยายามที่จะแก้ปัญหาโควิด แก้ปัญหาเศรษฐกิจต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าเรา มีอะไรที่ต้องการให้รัฐบาลทำเนี่ย มายื่นหนังสือได้ที่รัฐสภานะคะ ดิฉันยินดีเป็นตัวแทนรับหนังสือเลย เพราะดิฉันอยู่ในกลุ่มฝากฝั่งของพรรคร่วมรัฐบาลอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของความเชื่อมั่นเนี่ยนะคะ เพราะว่านักท่องเที่ยวหรืออะไรต่างๆ เพราะเราเตรียมที่จะเปิดประเทศในเร็วๆนี้ ถ้ายังมีภาพของม็อบของอะไรต่างๆเนี่ย คนก็จะไม่กล้ามาเที่ยว มันก็จะส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจ เพราะการท่องเที่ยวมันเป็นรายได้อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะ
เอ๋ เอ๋จะบอกยังไงให้คนไทยเชื่อมั่นที่ระยองแล้วก็จะไประยองเพราะพี่นี่พี่เชื่อมั่นนะอังคารหน้าพี่ต้องไปสอนระยองพี่ไปนะพี่ไม่กลัวเลยนะและเอ๋จะบอกคนไทยยังไง
ค่ะต้องขอบคุณอาจารย์เสรีที่ไม่กลัวนะคะ
ไม่กลัวค่ะพี่ไปสอนค่ะ
แล้วก็ขอให้ทุกคนน่ะไปเที่ยวระยองกันนะคะ เพราะว่าวันนี้ถึงแม้จะมีทหารเลวทหารดื้อ หลุดที่เป็นโควิดหลุดเข้าไปเดินในห้างหรืออะไรก็ตามแต่พักในโรงแรมอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะคะ คือวันนี้ยังไม่มีผู้ติดเชื้อโควิด นะคะ แต่มันมันมีผู้ไม่ประสงค์ดี และพยายามจะทำให้สถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยบานปลาย และก็กระทบเศรษฐกิจของพี่น้องชาวระยอง ก็ต้องขอฝากทุกท่านด้วยให้ให้ให้ตระหนักถึงข้อเท็จจริงว่าวันนี้ยังไม่มีความเสียหายนะคะ
ไม่มีความเสียหายในแง่ของคนติดโรคแต่คนระยองเขาบอกเขาเป็นความเสียหายด้านเศรษฐกิจแล้วนะเขาบอกคนเลิกจองโรงแรม
ถูกค่ะ มีความเสียหายด้านเศรษฐกิจแน่นอนเพราะว่ามันมีความเสียหายด้านด้านจิตใจก็คือทุกคนกลัว ว่าจะไปแล้วจะติดโควิดอะไรต่างๆเนี่ยก็เลยเกิดผลกระทบนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างความเชื่อมั่นทุกคนต้องช่วยกันสร้างความเชื่อมั่นว่าที่ระยองณวันนี้ยังไม่มีผู้ใดติดเชื้อโควิดนะคะ
ขอบคุณค่ะเอกขาเอาละหนูพี่มีความลับอีกอันหนึ่งที่ต้องล้วงจากพวกหนูนะคะในขณะที่หนูมาที่ทำเนียบนะคะข่าวก็ออกเยอะแยะมากมายว่าหนูมาเรื่องปากท้องแต่มันก็มีนักศึกษาสองคนซึ่งพูดจาเนี่ยถ้าใครฟังก็รู้มันการเมืองชัดเจนเลยเป็นกลุ่มเดียวกันไหมคะ
ไม่รู้จักเลยค่ะ
อืม
ก็ แต่คือจริงๆอ่ะหนิงก็มารู้พร้อมกับทุกคนที่ระยองตอนที่ข่าวออกเหมือนกันว่ามีน้องสองคนถือป้ายแต่เราก็ตกใจว่าตอนที่โดนตำรวจเนี่ยกันออกไป
อืม
นะคะก็ในฐานะที่เป็นประชาชนด้วยกันก็เป็นห่วง เสรีภาพของน้องเขาว่าเขาเป็นยังไงบ้างแต่ว่าถามว่ารู้จักส่วนตัวไหมไม่ค่ะถามว่าการที่น้องเขาออกมาทำเนี่ยมันไม่เหมาะสมก็จริงค่ะแต่ว่าถามว่ามันก็เป็นการสะท้อนว่าชาวระยองเนี่ยมันบาดเจ็บขนาดไหน
อืม เอาละค่ะเราก็คงจะได้เข้าใจเรื่องนี้นะคะหาข้อมูลกันให้ครบถ้วนความสามัคคีสำคัญอย่างมากนะคะคนระยองกำลังเดือดร้อนเราคนไทยจังหวัดอื่นอย่ารังเกียจคนระยองและถ้ามีโอกาสสามารถไปเที่ยวระยองได้ไปเถอะค่ะเพื่อไปช่วยทำให้คนระยองนั้นอบอุ่นใจว่าระยองไม่ถูกทอดทิ้งคนไทยนั้นยังคงเข้าใจคนระยองและพร้อมจะให้คนระยองนั้นกลับคืนมาสู่สภาพแห่งความสบายอกสบายใจนะคะเดี๋ยวเรื่องดีมากรอเราอยู่ค่ะ
เรื่องลับมาก
No censor.